สวัสดีครับกับผม Tanapong lugnakornpol นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ท่านให้ความเชื่อถือ ไว้วางใจที่จะรับคำพยากรณ์ลายมือจากผมนะครับโดยท่านได้โอนค่าพยากรณ์เข้ามาเป็นแบบ 349 บาทครับ แบบ 349 บาทนี้ก็จะมี คลิปพยากรณ์ทั้งหมดให้นะครับเกี่ยวกับลายมือของท่านทั้งหมดให้ เพียงแต่จะไม่มี ตารางพยากรณ์ที่เป็นเหตุการณ์รายเดือนแล้วก็ตารางพยากรณ์เหตุการณ์ที่เป็นรายปีนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็จะส่งให้ท่าน ทางอีเมลหรือบางท่านก็มีไลน์ก็จะส่งให้ทางไลน์ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็แนะนำให้ อ่านเอกสารตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ใช่ คำพยากรณ์ของท่านนะครับเป็นแต่เพียงเอกสารประกอบคำพยากรณ์นะครับผมจะส่งมาพร้อมกับทาง อีเมลนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็อธิบายความหมายที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ ตรงนี้ไม่ใช่คำพยากรณ์เป็นแต่เพียงคำอธิบายประกอบการพยากรณ์เท่านั้นนะครับก็คือเป็นภาพรวมๆที่ผมจะพยากรณ์ ลายมือของแต่ละท่านทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะของ ความเกี่ยวข้องที่ผมพูดถึงเส้นชีวิตนะครับ เส้น ambition line เส้นใดๆก็แล้วแต่นะครับเส้นสมองอย่างนี้นะครับ คือเวลาผมอธิบายถึงผมก็จะพูดถึงทั้งหมดนะครับ ที่ผมแนะนำให้มาอ่านตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้สื่อสารกันให้ตรง นะแล้วก็เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับเป็นภาพรวมๆเช่นเวลาผมพูดถึงเส้น หัวใจอย่างนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเฉพาะในมือของท่านนะครับแต่ว่าเส้นหัวใจโดยความหมายภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ไม่ใช่คำพยากรณ์นะครับเป็นแต่เพียงคำอธิบายประกอบเท่านั้นนะครับท่านสามารถอ่านเพื่อจะได้สื่อสารกันให้ง่ายขึ้นและเข้าใจให้ตรงกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ดูเรื่องของลักษณะมือของแต่ละท่านก่อนนะครับในเบื้องต้นนี้นะครับการพยากรณ์เราก็จะดูลักษณะมือนะครับ ลักษณะมือเช่นกันนะครับผมก็จะส่งเอกสารประกอบมาอีกตารางหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือตารางที่เป็นลักษณะของ บอกถึงลักษณะมือนะครับ ครับลักษณะมือของแต่ละคนเรานะครับก็จะมีอยู่ในกลุ่มของมือ7ประเภทที่ผมส่งเอกสารมาพร้อมนี้ ครับก็สรุปว่าผมมีเอกสารส่งมาให้ท่านพร้อมกัน2รายการนะครับก็คือ อันดับแรกก็คือนี่นะอธิบายความหมายที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ก็จะเป็นเอกสารประกอบที่จะพูดถึงภาพรวมๆให้ท่านอ่านประกอบนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเอกสารที่ประกอบลักษณะมือนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดว่ามือของท่านเข้ากลุ่มมือไหน มีอาชีพการงานหรือ มีจริต ที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ